สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีโค้ชยอด แล้วก็สวัสดีแฟนๆเพจฟังด้วยหัวใจทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวันพุธขออภัยวันอาทิตย์เราเบรกไป1วัน แล้วก็ทิ้งคำถามไว้ให้ตอบกันนะว่าถ้ามีตะเกียงวิเศษนะคะ อยากขอพรว่าอะไร อันนี้ใครอาจจะยังคิดไม่ออกเนาะ ถ้าคิดออกลงมาช่วยตอบหน่อยนะคะ อยากรู้ว่าพรในใจของเราคืออะไรนะคะ
คุณโจ้มีพรที่ตัวเองจะขอไหมอะครับถ้าหากว่าได้สักข้อหนึ่งเนาะอะไรดีครับ
ถ้าเกิดเป็นนางงามเนาะก็อยากให้โลกสงบสุขนะคะ
สำหรับคุณโจ้
<laughs> แต่ว่าพอเราทำงานด้านนี้เนาะเราก็รู้ว่า
อื ม
มันเป็นไปได้ยาก เพราะว่าเรามีความแตกต่าง มีความต้องการที่ไม่เหมือนกันเนาะมันต้องมีการประนีประนอมกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ เรากำลังเกิดขึ้นเนาะเรียนรู้ร่วมกันไป
ครับสำหรับโค้ชยอดเนี่ยก็คิดว่าอยากจะเป็นผู้ที่สามารถตอบทุกคำถามได้เนาะไม่ว่าจะใครถามอะไรขอให้เป็นคนที่ตอบได้ทุกอย่างนั่นแหละครับคือความปรารถนา
อ๋อมีปัญญาชาญฉลาดหลักแหลมนะคะ
ใช่ครับ
ดีค่ะเป็นพรที่ดีเนาะ ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นผู้นำเสนอนะคะ เพราะว่าก็มีประเด็นที่เห็นกระทู้ในพันทิปมานะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องในที่ทำงานนะคะ ขอแชร์สกรีนนิดนึงนะคะ โอเคตอนนี้ จอขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เห็นครับเห็นชัดเลยครับ
โอเค ขออนุญาตลง อันนี้ก็คืออย่างที่บอกเนาะ เป็นเรื่องที่ทำงานเนาะ เขาหัวข้อในกระทู้บอกเลยว่า น้องที่ทำงานลาออกแล้วทักมาบอกว่าลาออกเพราะเรา โห แค่ฟังนี่ก็รู้สึกว่า โห แล้วก็ในคอมเมนต์เนาะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์หลากหลายความคิดเห็น ส่วนใหญ่ ฟังแล้วก็ปวดใจแทนเจ้าของกระทู้เหมือนกันนะคะ เพราะส่วนใหญ่คนก็รู้สึกว่าโห การที่ใครสักคนลาออกเพราะเราเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็การที่น้องคนนึงยอมทิ้งงาน ก็คือทุกคนเห็นใจทางน้องส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็มีคนที่ เข้าใจความเป็นหัวหน้าว่า มันก็มีความหนักใจที่จะต้องดูแลลูกน้องเยอะๆ แล้วก็มีเป้าหมายด้วยนะคะ ขออ่านเนื้อหาในกระทู้ให้ฟังสักเล็กน้อยนะคะ เขาเขียนบอกว่า เรื่องเพิ่งเกิดเลยค่ะ ก่อนจะเล่าอะไรบอกก่อนว่าน้องเขาทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในเครือเดียวกัน แล้วตำแหน่งของน้องในที่ทำงานเดิมคือตำแหน่งเดียวกันกับเราในปัจจุบัน อ๋อ ก็คือเหมือนน้องย้ายบริษัทมาเนาะ แต่ว่าถูกลดตำแหน่ง คิดว่านะคะ เท่าที่ฟังจากเนื้อหานี้นะคะ พอดีว่าน้องที่ทำงานจะลาออกแล้ว เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายที่เขาทำงาน ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาน้องทักมาในไลน์ค่ะ บอกประมาณว่าที่เขาลาออกเนี่ย รู้ไหมเพราะอะไร จะบอกให้นะ เพราะพี่นั่นแหละ ก่อนจะด่าจะว่าใครหัดย้อนดูตัวเองก่อน ใช่ว่าคำพูดแต่ละคำคนอื่นเขาจะรับได้ ถ้ายังไม่ปรับปรุงตัวก็จะมีคนทยอยลาออก เพราะพี่เหมือนที่เราลาออก แล้วก็บอกว่าเตือนแล้วนะ คือเรางงแล้วก็แอบเสียใจเล็กๆค่ะ คือในที่ทำงานเราเป็นหัวหน้าน้องเขา เวลาน้องทำงานไม่ถูกหรือไม่ตั้งใจทำงาน เราก็เตือนเตือนปกติ ไม่ได้มีคำหยาบคายเลย แต่เราพูดเตือนทุกวันย้ำๆซ้ำๆ เพราะเราต้องการงานที่ดีขึ้นค่ะ น้องคนนี้รับรู้ แต่ไม่ทำให้ดีขึ้นสักครั้งเลย หลังๆเราเลยไม่พูด และอยู่ๆก็เกิดเรื่องที่เขาจะลาออกนี่มา สักพักพอคนอื่นตามงานกับน้องคนนี้ น้องเขาก็มักจะบอกปัดว่าไม่ทำ ยังไงก็จะออกอยู่ละ แบบนี้ประจำ จนบอสเขาจัดการเรื่องลาออกของน้องให้เร็วขึ้นค่ะ <sighs> คืออยากถาม การถามตามงานตักเตือนในหน้าที่ของหัวหน้างาน เราทำผิดมากจนน้องต้องลาออกเหรือคะ เพิ่งลองใช้ครั้งแรก อาจจะลงแท็กผิดนะคะ ช่วยตอบเราทีค่ะ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครเปิดเจอกระทู้นี้เนาะ ก็จะเห็นคอมเมนต์เป็นร้อยเลยนะคะ คนเข้าไปช่วยแสดงความคิดเห็นมากมายเลย โค้ชยอดพอฟังแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
อืมเนาะเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นได้เนาะเป็นความตีความของแต่ละฝ่ายด้วยแหละผมก็
อืม
ถ้าหากว่าอยู่ในเหตุการณ์คงจะต้อง ก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายอะเนาะว่าทางไหนมีข้อเท็จจริงอะไรแค่ไหนแต่ว่าในส่วนที่ถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะตัดสินใจอะไรไปแล้วอะ มันเป็นปัญหาของเขาถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราได้ทำในหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้วแต่ก็
อืม
การสะท้อนแบบนี้นะโบราณเขาว่าจิ้งจกทักยังต้องฟังเนาะบางทีเอ๊ะหรือว่าตัวเจ้านายเองมีรูปแบบการสื่อสารที่ต้องปรับปรุงไหมเนาะอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อันนี้ประเด็นเนี้ยเรามักจะไม่รู้ตัวเนาะ
อืม
สิ่งเนี้ยเวอร์จิเนียซาเทียเนี่ยศาสตร์ทางจิตวิทยาที่โค้ชยอด รู้สึก สามารถจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้เพราะว่าบางทีการสื่อสารของเราโดยไม่รู้ตัวเนี่ยมันกระทบกระทั่งจริงๆด้วยคุณโจเราจะต้องมีการดูแลตรงนี้มากๆเลยครับ
อืมค่ะ อืมค่ะใช่ค่ะใช่โอ้ดีมากเลยนะจิ้งจกทักยังต้องฟังนะคะก็ คล้ายๆกับที่หลายๆคอมเมนต์บอกนะคะว่าก็ไม่บางคนก็บอกว่าไม่กล้าออกความเห็นเพราะว่าไม่รู้เหตุการณ์ทั้งหมด ตอนนี้รับทราบมาแค่บางส่วนนะคะ ขอ stop share ก่อนนะคะ ก็ ถ้าจะบอกสั้นๆนะคะ เข้าใจเห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เพราะว่าในที่ทำงานเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกที่ทำงานเนาะไม่มีที่ไหนที่ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ว่าถ้าเราหันมาคุยกันนะคะ และร่วมกันแก้ปัญหา ในกรณีที่ในองค์กรนะคะ บางครั้งที่เราจะต้องช่วยจัดการ conflict นะคะ ส่วนหนึ่งเราก็จะมองหา จุดที่เหมือนกันก่อน เพราะว่าจุดต่างน่ะมันมีแน่นอนอยู่แล้ว แต่จุดที่เรามีเหมือนกันและทุกครั้งเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนาะก็จุดที่มีเหมือนกันก็คือทุกคนต่าง มีเป้าหมายเดียวกัน คือความสำเร็จขององค์กร เป้าหมายที่จะบรรลุนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกเนาะเห็นใจทั้งสองฝ่ายการเป็นหัวหน้างาน แน่นอนดีแล้วนะคะ อย่างเจ้าของกระทู้ที่บอกว่าไม่เคยหยาบคายเลยนะคะ ใช้คำพูดที่สุภาพ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตในที่ทำงานเยอะมาก เกือบ 24 ชั่วโมงในวันหนึ่งเนาะเรานอนไปก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงแล้วเตรียมตัวออกจากบ้าน แล้วไปอยู่ที่ทำงานบางที่คือ 10 ชั่วโมงในที่ทำงานเนาะ ก็คือในช่วงเวลาที่เราตื่นอยู่เนี่ยเราอยู่ที่ทำงานเกือบตลอดเวลาเลย การที่จะมีกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำงานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากให้อยากจะทำงานต่อไปเป็นกำลังใจเนาะ หัวหน้าหลายๆคนก็มีเป้าหมายแน่นอนที่อยากจะบรรลุความสำเร็จนะคะ และก็ความร่วมมือของทั้งทีมงานเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญ เลยอยากจะฝากทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ก็คือสิ่งหนึ่งคือความเมตตาที่จะมีต่อกันนะคะ ในการที่เราพูดสุภาพดีแล้ว แต่ว่าเราอาจจะต้องพูดอะไรที่ให้กำลังใจเขา เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่ทำผิดเนี่ย แน่นอนทุกคนทำผิดไม่มีใครทำถูกได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีสิ่งที่เขาทำถูก การให้ feedback นะคะ เพื่อให้เขาพัฒนา ให้ feedback ที่ให้เขาปรับปรุงอย่างเดียวไม่พอ feedback ที่สำคัญไม่ควรละเลยนะคะ ก็คือ feedback ชมเชยในสิ่งที่เขาทำได้ดี เพราะว่าถ้าเรานึกถึงตัวเราในสมัยเด็กๆนะคะ เวลาอย่างพ่อแม่บอกให้กินข้าวเนาะ แล้วบางคนอมข้าว แล้วก็จะโดนแม่ตี อย่าอมนะ เดี๋ยวจะโดนตี ซึ่งพอแม่เผลอปุ๊บเราก็จะอมข้าวทันที ขณะที่เด็กที่กินข้าวเคี้ยวข้าวหมด แล้วพ่อแม่โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เขาก็ยิ่งอยากกิน อยากโชว์เนาะ การที่ให้ positive feedback นะคะ หรือคำชมเชยเนี่ย มันเป็นกำลังใจให้เขารู้ว่าเขาทำอะไรได้ดี และเขาก็จะยิ่งอยากทำแบบนั้นต่อไป แล้วพอได้คำชมเชย เราก็จะรู้สึกมีกำลังใจในการทำงาน รู้สึกอยากมาทำงาน ทุกๆคนอยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ไม่มีพนักงานคนไหนที่ตื่นเช้าขึ้นมา ฉันจะทำให้งานในบริษัทพัง ไม่มีแน่นอนเลยนะคะ ก็อาจจะต้องเติมความเมตตาเข้าไปนะคะ ความปรารถนาดี เขาก็จะเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เราเตือน พอเราชมเขานะคะ แล้วเราเตือนสิ่งที่ให้เขาปรับปรุง เขาก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเราทำไปด้วยความปรารถนาดีค่ะ และเช่นกันเนาะในฝ่ายลูกน้องหรือว่าทีมงานนะคะ ขณะเดียวกันเราก็ต้องเมตตาต่อหัวหน้าของเราเช่นเดียวกัน เพราะว่าอย่างที่บอกหัวหน้าเขามีเป้าหมาย เขามี target ที่เขาจะต้อง achieve หรือว่าทำให้ได้ผ่านบรรลุเป้าหมายให้ได้นะคะ มันก็จะมีแรงกดดันบางเรื่องที่เขาก็อาจจะไม่ได้มาบอกเราโดยตรง เขาคงไม่มีเวลามาอธิบายให้เราฟังนะคะ แต่ถ้าเราเมตตาเขาเช่นเดียวกันเข้าใจถึงความมุ่งมั่นของเขานะคะ เราก็จะสามารถร่วมงานกันอย่างค้ำจุนเกื้อกูลกัน แล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่เรามีร่วมกันก็คือความสำเร็จขององค์กรนั่นเองค่ะ
ครับก็โค้ชยอดคิดว่ามันสำคัญที่ต้องมีคนกลางที่เป็นสะพานเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือจะมองในมุมของตัวเองการรับรู้ของตัวเองเนาะที่สะสมมาแล้วบางทีมันไม่ใช่ฝ่ายไหนผิดด้วยเนาะบางทีทั้งสองฝ่ายก็มีความปรารถนาเดียวกันที่จะให้งานสำเร็จหรือว่ารักบริษัทพอๆกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่
ค่ะ ใช่
การสื่อสารหรือว่าสร้างความเข้าใจเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น ดังนั้นตามองค์กรเดี๋ยวนี้ครูโจ้ครับก็จะมีพวกนักจิตวิทยาองค์กรเนาะอย่างโค้ชยอดเองกับครูโจ้เองก็ทำงานนี้อยู่เนาะก็คือเราจะเป็นคนประสานระหว่างนายกกับนายขอเนาะไม่ว่าจะสมรรถภาพในบริษัทจะเป็นยังไงเราก็จะเป็นคนที่สามารถจะทำให้เข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็เข้าใจกันได้ด้วยหลักของจิตวิทยาครับครูโจ้
ค่ะ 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 ค่ะถ้ามีคนกลางก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างราบรื่นขึ้นไปอีกนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกๆท่านนะคะ จะได้ข้อคิดอะไรกลับไปบ้างนะคะ จากสิ่งที่เราพูดคุยกันวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวก็เราจะแปะลิงก์ใน YouTube นะคะสำหรับกดชมย้อนหลังในตอนอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับอย่าลืมนะครับเราอยู่ข้างๆคุณเสมอนะครับเจอกันทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับเวลา2 ทุ่มตรงครับเราฟังท่านจากหัวใจครับ
ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ